ที่ป้าที่เป็นผู้หนึ่งในผู้อาศัยในตลาดเก้าห้องเนี่ยเขาเก็บมาเลี้ยงไว้ เยอะมากเลย
ป้าเม้งเจ๊บอกป้าเม้ง
ป้าเม้งเองนี่ เจ้าของแมวตอนนี้ท่านในบ้านมีกี่ตัวคะทั้งหมด
ป้าเม้ง ใช้ชีวิตอยู่ในตลาด
30
เยอะ
เก้าห้อง
ถึงไหม
กว่าด้วย
กับแมวร่วม 40 กว่าชีวิต
กว่า
บางทีเราก็สงสารมันนะมันเวลามัน แบบ
อืม
จะไปโดนรถชนหรือเปล่าบางทีเราก็เป็นห่วงอะไรเงี้ยหนูก็เป็นเหมือนกัน
ได้ แล้วกลัวมันจะอดบ้างอะไรมั่ง
ซึ่งเป็นแมวจรจัด
<laughs>
ที่ป้าเก็บมาดูแล
มีชื่อหมดทุกตัวไหมคะ
ไม่จำไม่ได้
จำไม่ได้
ดีตั้งชื่อนะเอาแล้วก็จำไม่ได้
เยอะมาก
เยอะมากเลยค่ะ
อันนี้ก็ขายของ
ไปบ้างก็มี
อันนั้นด้วยหรือเปล่าอันนั้นลูกแมวหรือเปล่า
ใช่ หลอกลูก
ด้วยจำนวนแมวที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ผลให้ค่าใช้จ่ายมากขึ้นเป็นเงาตามตัว
นี่ไม่ได้เยอะเยอะปกติแล้วเยอะมากดูแต่ละตัวนอน โอ้
นี่ตัวนี้ตัวนี้
เปลี่ยนอันนี้ไม่ได้เปลี่ยน มันไม่เข้ามาใส่
อืม
ใช่เห็นก็อดไม่ได้
นี่แมวปล่อยหมดเลยเหรอครับ
อืมใช่ แล้วบาง มาด้วยกันแล้วก็จับใส่รวมกัน
หากท่านใดสนใจช่วยเหลือ สามารถบริจาคเป็นเงิน
ก็จะได้เวลากินนะ 3
หรืออาหารได้ที่ป้าเม้งเลยค่ะ
อันนี้ตัวแม่ ออกมานี่สังมีสีสีพี่ ดำสามสี ป้านี่ มันเลิศมากเลย
ตายเหมือนกันนะยังสงสารเลยตอนนั้นทำไปนะ
หมายถึงทำหมันแล้วตายอ่ะ
สามตัวสวยๆสามตัว สวยมากแล้วตัวใหญ่มาก
หล่อจริงๆไม่น่าตายนะ
แต่พอดีไม่ทำก็ไม่ไหวนะ